นี่ละเมืองไทย มนุษย์ถ้ำบ่เคยเห็นมาเบิ่งเอาเด้อ ได้ยินข่าวว่ามนุษย์ถ้ำบ่เคยเห็นประเทศไทยเนาะ มามามาเที่ยวได้ เมืองไทยเขายินดีต้อนรับเสมอนะ ถ้าเธออยากมาเที่ยว สบายดีสวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว ตอนนี้น้องทูนกสิพาทุกคน หรือว่าพามนุษย์ถ้ำทุกคนนะ มาเที่ยวมาเลาะเบิ่งบ้านเมืองของเพิ่นว่ามันสวยมันงามส่ำใดนะ นี่เมืองไทย ไม่ได้อวยนะ นี่คือเมืองไทย นี่คือรถไฟฟ้า บี ที เอส ของเมืองไทยนะคะ เข้าไปข้างในก็แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนนะคะ อยู่ในถ้ำมันร้อนนะคะ ต้องมาอยู่ข้างนอกแบบนี้เด้อ เอ้ย บ่แม่น ต้องมาอยู่ในรถไฟฟ้าแบบนี้เด้อ มันถึงจะเย็นนะ มาอยู่ในที่แบบ ที่แบบผู้คนเห็นน่ะนะ มันจะได้แบบเย็นสบายนะ มามามาเที่ยวนำกันเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิพามนุษย์ถ้ำมาเที่ยวเนาะ ไปเริ่มที่สถานีสะพานตากสินเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปลงอยู่ที่สยามนะ แล้วเราก็ไปต่อกันอีกนะว่าไปในคลิปนี้ละจ้า ตอนแบบยาวๆเลยนะ อันนี้เป็นสายอ่ะบางหว้าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ส่องเบิ่งอยู่ว่าฮอดไสฮอดไสแล้ว อันนี้เป็นคลิปการพาพี่น้องเที่ยวต่อรถไฟแบบยาวๆเลยนะ จนฮอดปลายทางของเฮาพู้นล่ะ ถ่ายได้นะอยู่ในรถเมล์เนาะ เอ้ย อยู่ในรถไฟฟ้านะ เกรงใจเพิ่นนะ เกรงใจผู้ ผู้โดยสารทั้งหลายนะ ที่เพิ่นมาใช้บริการเดินทางไปกลับบ้าน หรือว่าเดินทางไปเฮ็ดเวียกนะ ของแต่ละคนมีหน้าที่บ่คือกันนั่นเองนะทุกคน ก็เลยขอถ่ายแบบส่ำนี้เอาเนาะหลังจากที่เราเดินทางจากสะพานตากสิน เราก็มาฮอดที่สถานีสยามแล้วเด้อทุกคน ตอนนี้ก็มาเบิ่งความระเบียบเรียบร้อยของแต่ละคนนะ เพื่อที่จะไปอีกสายหนึ่งเนาะ นั่นก็คือสายเคหะเนาะ ก็มาต่อแถวกันแบบนี้เด้อทุกคน ผู้ใดที่มาแซงคิวบ่ได้นะ เมืองไทยเขามีระเบียบวินัยกันมากๆนะทุกคน ไม่ บ่ว่าจะเป็นคนแก่ หรือว่าวัยหนุ่มรุ่น รุ่นวัยหนุ่มรุ่นสาวนะทุกคนก็คือแบบมีวินัยกันแท้ๆนะ เฮาก็ลงจากรถแล้วเฮาก็พากันเดินย่างลงไปข้างล่างเองนะ เพื่อจะไปที่จุดหมายปลายทางของเฮานะทุกคน มามามาไปนำกันมาเบิ่งบ้านเมืองเขาว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เดินทางสะดวกสบายส่ำใด บ่ต้องใช้อิหยังมากมายนะ ทุกอย่างเขาเฮ็ดให้แบบ ให้มนุษย์ถ้ำเบิ่งอะ เออ มนุษย์ถ้ำบ่เคยเห็นนะทุกคน <laughs> ให้มนุษย์ถ้ำเบิ่งว่าบ้านเมืองเขามันเป็นจั่งใดนะ มันเจริญ ไฟแสงสีเหลืองอร่ามเลยจ้า มันแบบมาเห็นแล้วจะบอกว่า โอ้โห นี่หรือเมืองไทย เมืองไทยแท้เมืองไทยว่าเด้อนี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นนะ มาเบิ่งเอา มอบให้มนุษย์ถ้ำที่บ่เคยเห็นก็แล้วกันนะคะ ว่ามนุษย์ถ้ำบ่เคยเห็น
นี่ก็เป็นห้าง
ข้อยก็สิฝากคลิปนี้ให้มนุษย์ถ้ำคือกันเด้อ
สยามนะสยามพารากอนนะ ยังติดกับไอคอนสยาม
นี่ข้างๆนั่นก็จะเป็นห้างสยามพารากอนนะทุกคน โอ้โห มันเป็นห้างอีกห้างหนึ่งที่ใหญ่โตติดกับสถานีสยามเลยเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นมา มา มาเบิ่งมาเที่ยวได้ คนก็แบบวุ่นวันวุ่นวันเมืองไทย เมืองแห่งการยิ้มนะ ผู้คนนักท่องเที่ยวอยากมา มนุษย์ถ้ำบ่อยากมาบ่ หรือว่าสิอยู่แต่ในถ้ำนั่นบ่ ตอนนี้เราก็มาต่อแถวนะ มาต่อแถวเพื่อจะเดินทางไปอีกเปลี่ยน เปลี่ยนขบวนนะ เปลี่ยนรถกันนะคะตอนนี้เราก็มาฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเด้อทุกคน นั่นก็คือสถานีพร้อมพงษ์นั่นเองนะ สถานีพร้อมพงษ์นี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่มีห้างสามห้างติดกันเลยนะคะ ห้างเปิดใหม่นั่นก็คือห้าง เอ็มสเฟียร์เด้อทุกคน ข้างๆนี้จะเป็นที่เห็นนะเมื่อกี้นี่เป็นห้าง เอ็มคอเทียนะ แล้วก็เอ็มโฟเรียมนะคะทุกคนเป็นห้าสามห้างที่ติดกันเลยนะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะ แนะนำให้มนุษย์ถ้ำอย่างเดียวเลย มนุษย์ถ้ำอาจจะบ่เคยเห็นนะ มาเที่ยวมาเบิ่งว่ามันมีจักชั้นเนาะ เกือบจะยี่สิบชั้นพู้นเด้อห้างนะ มาเบิ่งมาเที่ยวได้นะ ว่ามันสูงส่ำใดนะ สถานีเขาก็ใหญ่โตนะ รับผู้คนมากมาย ที่จะมาเที่ยวและพากันมา เที่ยวห้างนะคะ เยอะมากๆนะคะ
สถานีพร้อมพงษ์
อยากไปห้างไหนก็ไปได้หมดเลยนะ
ทำไมคนต่อ
ผู้ใดแบบมักห้างใดก็ไปเที่ยวได้หมดนะทุกคน มีให้เลือกสามห้างนี้ มักห้างใดก็ไปห้างนั่นนะ
นี่คืออีกห้างหนึ่งนะ ที่อยู่
ผู้คนกำลังแบบย่างออกจากห้างนะ
กรุงเทพ
คือแบบหลายแท้หลายว่าแล้วทุกคน
ใจกลาง
อยู่เพื่อจะมาซื้อตั๋วอยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์นี่นะ
เทพ
เพื่อจะเดินทางไปแต่ละ
โอ้
สถานที่ต่างๆที่เขาอยากไปกันนะ
สถานีกลางเด่น
นี่เบิ่งผู้คน คือแบบโอ้โห เห็นแบบจะตกกระจายนะ เขาเขาต้องเปิดอ่าเคาน์เตอร์การขายตั๋วเพิ่มนะทุกคน
ผู้คนต่อแถวกันยาวมากนะคะมาจากกรุงเทพเลยนะ เนี่ยคือแบบ
จากปกติเขาจะปิดนะ
ต่อคิวกันแบบเต็มเลย
ตอนคนบ่บ่หลายนะแต่นี่คนหลายคือเขาเปิด เปิด เปิดเพื่อจะ
ทุกคนผู้คนจะไปไหนกันเนี่ยช่วงเย็นแบบนี้นะ
ขายตั๋วให้มันแบบ ไวขึ้นนะนะทุกคน มีตั้งสองเคาน์เตอร์พอดีแล้วก็มีตู้อีกนะ
คือแบบผู้คนเยอะ
เอาละสำหรับคลิปมื้อนี้ก็จะขอปิดไว้ส่ำนี้นะทุกคน
มากๆเลย
ถ้ามักก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะ ลงไปชั้นล่างก็จะเป็นเส้นทางของรถยนต์นะทุกคน
ว้าว
หรือว่าเส้นทาง
ที่นี่
ของคนเดินเท้านะ มีทั้งข้างบนข้างล่างนะ
โอ้โหยาวแบบซ้ายขวาเลยนะ
สะดวกสบายเมืองไทยไปไสกะบ่ต้องกังวลอีหยังมากมาย
ซื้อตั๋ว
ขอแค่มีเงินในกระเป๋า จ่ายค่ารถแล้วก็ไปไปไปนะทุกคน โอ้สบายจริงๆเมืองกรุงนี่ ชอบชีวิตแบบนี้ค่อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย